พามาชมบรรยากาศทำงานกลางแจ้งครับ 32 องศา กลางแจ้งครับพ่นยาฆ่าหญ้านะ กับน้องสองคนครับ แดดๆเลย โอ้ไหวบ่ละสาร แดดเลย แดดร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นถังน้ำยานะ ถังน้ำยากำจัดศัตรูพืชครับ แล้วก็จะฉีด ตามร่องอะโวคาโด ครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมง นะครับ แดดร้อนๆเลย30 องศา 32นะช่วงนี้ที่อิสราเอล ภาคเหนือนะครับ ทางภาคเหนือของอิสราเอล สวัสดีทักทายกันได้นะครับ โอ้แดดร้อนๆ พาไปชมบรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นสวนอะโวคาโดปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ได้ประมาณปีกว่าๆแล้ว ปีที่แล้วนะปลูกกับเพื่อนฟิลิปปินส์ ทีนี้หญ้ามันขึ้นครับ ตามร่อง นี่ครับหญ้า เราต้องมากำจัดศัตรูพืชนะช่วงนี้ไม่ได้เก็บอะโวคาโดครับ เอามากำจัดศัตรูพืช น้องสันน้องสังนะครับ นักศึกษาลาว แล้วก็รดน้ำยาครับ พ่นสเปรย์ น้องก็ทำงานดีมากเลยครับสองคนนี้ แต่ว่าอากาศร้อนด้วยครับไม่มีร่มเลยนะครับ ไม่มีร่มเลย พามาชมบรรยากาศ แล้ววันนี้ก็จะเป็นเครื่องถังน้ำยานะผสมน้ำ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับ ชมบรรยากาศทำงานที่อิสราเอลกลางแจ้ง 32 องศา แดดร้อนมากแต่อุณหภูมิไม่ต่างจากไทยนะ อุณหภูมิไม่คล้ายกันครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ โอ้ฮ้อน ผมทำหน้าที่ขับรถนะ ขับรถแทรกเตอร์เล็กนะครับ ขับรถแทรกเตอร์เล็ก ครับอากาศร้อนแดดร้อนมาก สวนอะโวคาโดตรงนี้ก็ประมาณ น่าจะ300 ไร่ได้ครับ กว้างมากเลยนะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับ ใช่ครับ <laughs> ต้องใช้หมวกใบใหญ่มากเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> ใช้หมวกใบใหญ่มากเลยที่อิสราเอล แดดนะครับ บ่ายโมง อุณหภูมิ30 กว่าองศา นี่ก็มีน้องนะครับนักศึกษาลาว2 คน มาช่วยงานได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าน้องเขาใกล้จะได้กลับแล้วสัญญาจ้างเขาแค่ปีเดียว ครับสัญญาจ้างปีเดียว ก็คือมาเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็มารับชม ใช่ครับค่าเงินเฟ้อมากเลย ตอนนี้บาทเท่าไหร่700 700 700 กีบต่อ1 บาทไทยนะครับตอนนี้ สัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ประมาณ600 กว่ากีบ ตอนนี้เป็น700แล้วครับ750 กีบ นะครับ750 กีบ ตอนนี้น้องเขามาทำงานที่อิสราเอลก็ได้เงินเยอะอยู่นะครับแต่ว่าโดนหักค่าโรงเรียนเยอะเหมือนกัน บรรยากาศตอนบ่ายครับสวนอะโวคาโดแดดๆเลย สวัสดีครับ ลาวหนักกว่าเราใช่ครับใช่ สงสารเอ้ย <laughs> สงสารน้องน้องเขามากแต่ว่าก็ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ <laughs> น้องเขาก็เล่าให้ฟังอยู่แล้ว นักศึกษาที่แคมป์ผมก็มี6 คนนะครับ6 คน นี่ถังน้ำยานะครับ สวัสดีทักทายจากอิสราเอลครับ ใช่ครับใช่ใช่เขาบอกใช้เหมือนไทยทุกอย่าง แต่ว่า จ่ายเท่ากัน แต่ว่าเขาได้เงินน้อยกว่า นะครับ อย่างน้ำโค้กก็ราคาเท่ากัน ชมบรรยากาศในสวนครับ โอ้ ตายากไป แดดร้อนมาก สวน สวัสดีทักทายจากอิสราเอลครับ พามาชมบรรยากาศทำงาน ที่อิสราเอลแดดร้อนๆ32 องศา เวลาบ่ายโมงครับ น้องกำลังทำงานอยู่นะ นู่นครับบนนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านผมที่ผมอาศัยอยู่นะ คิบรุตคิบบุต กำจัดศัตรูพืชครับหญ้าครับเยอะมากเลย แดดร้อนๆ โอ้ เดี๋ยวเผลอๆมียิงจรวดมานะครับยังมียิงจรวดอยู่นะ เหตุการณ์ก็ยังไม่สงบเต็มที่นะครับ ต้นอะโวคาโด1 ปีกว่าครับได้ประมาณนี้แหละ สวัสดีครับสวัสดีทักทายจากอิสราเอลครับ ชมบรรยากาศ โอ้ร้อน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  อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับ ที่เพิ่งปลูกไปเมื่อเช้าไม่ใช่ ปลูกไปได้ประมาณ3 เดือนแต่ว่าเมื่อเช้าเริ่มมาตัดใบแล้วครับ เมื่อเช้าที่ผมลงคลิปตัดใบไปนะครับ แดดร้อนๆเลย สวนตรงนี้ก็ประมาณ300 ไร่ อยากมีทีทำนี่เด้เนาะอยู่บ้านเนาะ
เฮ้ยมาโพสท้ายหนึ่งรอบแล้ว
ใช่ครับมันร้อนร้อนร้อนมากๆเลย ร้อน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  เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปพักก่อนนะครับพักเบรกก่อนนะ สัก10 นาทีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ พามาชมบรรยากาศร้อนๆ ขอหงก่อนขอหงก่อน กินน้ำสักก่อน กินน้ำก่อนเดี๋ยวพาน้องไปกินน้ำก่อนนะครับ พักสักแป๊บหนึ่ง ห่มกับบะมี่ แดดร้อนไม่มีร่มเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ฮะ